สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าที่ชื่อว่า TRACER นะครับ ก็เป็นตัว Silencer ที่ จ่ายแสงให้กับ ลูกเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆเลยครับ ตอนนี้ผมจะ test กับปืน Golden Eagle GE 6607 นะครับ ตัวนี้เพิ่ง modify ไปนะเพิ่ง modify ไปเสร็จแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแต่ง speed นะครับ แต่ง speed ผมกำลังจะไปเล่นที่เชียงรายนะครับ ไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับ BB gun ในภาคเหนือนะครับ ก็จะมีงาน milsim ที่แม่ฟ้าหลวงเชียงราย แต่ก่อนไปนี่ผมขอมาเก็บผลงานเป็นรีวิวไว้ให้เพื่อนๆชมก่อน เราอยากจะนำเสนอลูกเรืองแสงนะครับ อันนี้เป็นลูก Yes กันนะครับ 0.20 กรัมนะครับ1ถุงนะครับ จะมี 4,000 นัดนะครับ ก็1ถุงก็อยู่ที่กี่ขีด 8 ขีดครับ
8 ขีดครับ
4,000 นัดน้ำหนัก 8 ขีดนะครับ ผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ อันนี้ ตัว Silencer TRACER ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัว จ่ายพลังงานให้กับ ลูกกระสุนเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยิง test ดูนะครับ เวลายิงออกไปนี่ลูกกระสุนก็จะวิ่งเป็นเส้นเลยนะ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เปิดตัว TRACER ออกนะฮะ นี่ครับ แล้วเขาก็จะให้ใส่ถ่าน 3A นะครับ ทั้งหมด 4 ก้อน เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป มันจะมีบวกลบบอกนะครับ อันนี้เป็นบวกนะครับ 4 ก้อนนะครับ บวกมาทางนี้นะครับ บวกมาทางนี้ อันนี้ก็พอใส่แล้วนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ กดสวิตช์ตรงนี้ ไฟจะกระพริบนะครับ แล้วก็กดอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราประกอบก่อนนะประกอบร่างก่อน ถ้าเขากระพริบสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าเขาพร้อมทำงานแล้วนะครับ เนี่ยจะมีไฟสีเขียวกระพริบตลอดนะ ลองดูตรงถุงในถุงนี้นะเพื่อนๆ นะครับ ลูกกระสุนตรงนี้เวลาเขาผ่าน ตัว TRACER ตัวนี้นะครับ ก็จะเกิดประกาย เรืองแสงนี้นะฮะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเรามาติดตั้งเข้ากับ ปืนตัวนี้เลย ปืนตัวนี้น้ำหนักโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับ เท่าไหร่คุณบอส
4 กิโล 4 ขีดครับ
4 กิโล 4 ขีดนะครับ เอาออกเลยครับคุณซูนนี่ครับ ท่อนะครับ ตอนนี้ผมใส่ท่อรีด 509 นะครับ นี่เป็นปืนที่ เพิ่ง modify เสร็จสดๆร้อนๆนะครับแล้วจะเอาไปออกงานเนาะ เปิดก่อน โอเค อันนี้ปลอกลดแสงออกก่อนนะครับปลอกลดแสงแต่งของผม magazine แม็กหม้อนะครับ เราอยากรู้เหมือนกันว่าแม็กเนี่ยมันบรรจุกี่นัดนะครับ อันนี้เมื่อกี้8 ขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปเต็มๆเลย คือหนึ่งถุง 4,000 นัดเนี่ยหนัก8 ขีดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหนักถุงที่ใส่เข้าไปในนี้เต็มแล้วแล้วไปชั่งดูว่า มันเหลือกี่ขีดแล้วเราจะเฉลี่ยเอานะว่าแม็กนี้มันใส่ได้กี่นัดแต่ผมตีไปเลย 2,000 นัดนะครับแม็กนี้ ดูสิครับเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่เต็มนะคือมัน คือโคตรเยอะนะครับ
ยิงเป็นเดือนไม่หมดนะพี่
ใช่ นะครับเขย่าลงไปอีก
หมดแล้วครับ
อันนี้เต็มแล้วครับเต็มจริงๆ
ผมว่าน่าจะเกิน2,000 นัดนะ
น่าจะเกินใช่ไหมเดี๋ยวลองชั่งดูนะครับจากที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือ
ไม่ถึงครึ่งโล
4สิ
เหลือ3.5 ขีดครับ
ก็ประมาณสัก 2,500 นัด แม็กอันนี้นะตีไปประมาณ 2,500 นัดนะครับ คือถุงนึงอะอยู่ในเนี้ยเต็มๆ อันนี้มันเป็นแบบ สายพานกระสุนหลอกๆนะครับ โอเคเรียบร้อยครับนี่มาเดี๋ยวเรามาเทสกัน มันจะมีระบบ กลไกอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบปะซาวอัตโนมัตินะครับปัดอัตโนมัตินะฮะถ้ากดมาตรงกลางนี่เป็นระบบปิดแต่ถ้าเกิดคลิกมาด้านขวาสุดนี่จะเป็นระบบซาวเสียง นะครับเซนเซอร์จะทำงานเวลามี ลมดันนะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไฟ ไปเราไปยิงกันข้างหลังบ้านดีกว่า
ไม่ต้องไฟฉายครับคลิปนี้
ไม่ต้องไปฉายใช่ไหม คุณเห็นอย่างนี้นะครับ อยู่นี่ยิงดีกว่านะ โอเคขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวนะ เอาไว้เสียงมาก โอเคฮะเป็นเสียง
โหดจังวะ
เป็นไงครับเพื่อนๆ โหดสัตว์รัสเซียไหมล่ะ ครับ ปืนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คือ ผมกำลังจะบอกว่าไอ TASER เนี่ย ใช้กับปืนที่เป็นปืนบีบีกันทั่วไปได้หมดนะครับเป็นไฟฟ้านะแล้วก็แม็กนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผมก็ได้แต่ว่า วันนี้ที่ผมเอาแม็กหม้อแล้วก็ชุดนี้มาทำรีวิวให้ก็อยากให้เห็นภาพว่ามัน สายโหดมันต้องอย่างนี้นะครับ ถ้าเล่นกลางคืนก็คงจะสนุกครับลูกตัวนี้นะ
สายโหดกับสายหื่นครับ คอยใส่เลย สายโหดต้องเล่นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ต้องอย่างนี้ครับ
แล้วสายหื่นครับเล่นไงครับ
สายเห็นก็นู่นนะฮะ <laughs> อันนี้มาทำรีวิวให้เพื่อนเห็นนะครับ ผมอยากนำเสนอ TASER นะครับแล้วก็ลูกเรืองแสงแค่นั้นเองแต่ตัวปืนเนี่ย ถ้าเดิมๆจากโรงงานแล้วไม่แต่งมายิงอย่างนี้ไม่ได้นะครับปืนต้องแต่งแบบ ลากยาวๆอย่างนี้ได้นะครับ ปืนนี้ผมแต่งแรงไว้ที่400นิดๆนะครับ420นะครับเอาไปเล่นสนามป่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่มอแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับแต่ว่าเล่นกลางวันคงไม่ได้ใช้ TASER กับตัว ลูกเรืองแสงเนาะแต่รีวิวคลิปนี้ก็มานำเสนอปืนแต่ง ลูกเรืองแสงแล้วก็ TASER วันนี้ช่างยนต์บีบีกันขอลาไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คลิปหน้าเรามีอะไรดีๆมานำเสนอก็ต้องขอให้เพื่อนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้เห็น คลิปวิดีโอดีๆก่อนใครนะครับเนี่ยผมขออนุญาต ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ